สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ ย้อนหลังไปสองคลิปนะครับ จากสูตรนี้ที่ลงให้ เอฟ ซี นะครับ ก็แก้ไขหนึ่งตัวนะครับ แก้ไข ตรงหลักสิบ นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบที่เป็นเลขศูนย์นะครับ แอดลงไปให้หนึ่งขีดนะครับ ตัวนี้จะต้องเป็นสามขีดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ ชอบคำนวณนะครับก็แก้ไขเพิ่มเติมตรงจุดนี้จุดเดียวนะครับ แต่ผลลัพธ์ออกมาในงวดนี้นะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง ในงวดนี้ ตัวเลขทุกตัวไม่มีผลนะครับเพราะว่า ตัวนี้เป็นเลขศูนย์นะจะมีผล สำหรับ การคำนวณย้อนหลังนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตำแหน่งตัวนี้นะตัวนี้นะครับเลขเลขศูนย์ที่เป็นหลักสิบ นะฮะเป็นสามขีดนะครับอ่า สามขีดก็คือ บวกในการบวกนะครับก็เป็นสามครั้งนะครับ เพราะว่าแอดขีดลงไปหนึ่งขีดนะครับ ตัวเลขก็ออกมาสำหรับงวดนี้เหมือนเดิมทุกประการตามหน้านี้เลยนะครับตามหน้านี้เลย มันจะไปมีผลย้อนหลังนะครับเวลาคำนวณย้อนหลังตัวเลขจะไม่ตรงนะครับก็แก้ไข นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบการคำนวณแต่ เอฟ ซี ที่ไม่ได้ทำการคำนวณก็หน้ากระดานหน้านี้ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีผลนะครับไม่มีผลมีผลสำหรับย้อนหลังนะครับแล้วก็เราก็จะได้ตัวน้อยชุดลงมานะครับก็จะเหลือไม่กี่คู่แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าทุกสูตรเดินตามหน้าที่นะครับถ้าเขาเดินตามหน้าที่วันนี้เราจะมาดูกัน ว่าจะมีตัวเด่นหรือตัวลดต้นทุนเอามา ตัดเพื่อให้เหลือชุด ในหน้ากระดานหน้านี้ให้เหลือน้อยลงมาดูกันเลยนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ เราจะได้ตัวไหน สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะได้ตัวไหน มาดูกันเลยนะครับ เราจะได้ตัวไหน ตัวนี้เราจะมาเป็นตัว มาล่างนะครับ มาล่าง หนึ่ง ตัวนะครับ มาล่างหนึ่งตัวมาได้ทุกหลักเลยนะครับตัวนี้นะ มีโอกาสมาได้ทุกหลักเลย งวดวันที่หนึ่ง เดือนสิบสอง นะครับ ก็จะใช้ งวดที่ผ่านมานะครับ ทุกตำแหน่งเอามาหมดเลยนะครับสี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สี่ สอง สาม แปด เก้า สอง สาม เก้า สูตรนี้เราจะใช้ หลักพันนะครับ เราจะใช้หลักพัน หนึ่งครั้งนะครับ หลักพันหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ หลัก ร้อยสองครั้งนะครับ หลักร้อยสองครั้ง หลักสิบบน สามครั้งนะครับ หลักสิบล่าง หนึ่งครั้ง หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับ หลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยสามตัว ท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบ สองครั้งนะครับ หลักหน่วยสองครั้ง หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ สูตรนี้จะใช้ตัวหลักนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกตัวคงที่นะครับ บวกตัวคงที่ แปด นะครับทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งตัวคงที่ที่เลขแปด ผลของการออกมาในงวดนี้นะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ย ตัวไหนเอ่ย มาบวกกันเลย แปด หนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสองครั้งนะครับก็เป็นสิบ สิบ สิบบวกสี่ สามครั้งเป็นสิบสอง สิบบวก สิบสองเป็นยี่สิบสองเอาสองนะครับสอง สองบวกสามหนึ่งครั้งนะครับ เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่งนะครับศูนย์ไม่มีนะครับศูนย์ไม่มีตำแหน่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกนะครับ แปดสองครั้ง ก็เป็นหก หกบวกหกเป็นสองนะครับสองบวกเก้าสองครั้งสองบวกเก้าสองครั้งได้แปดนะครับก็เป็นศูนย์เต็มเลยหลักสิบนะเป็นสิบเต็มเลย สิบเต็มเลย ก็ สาม สองครั้งนะครับสาม สองก็เป็นหกนะครับ สาม หก หกบวกแปดตัวคงที่นะครับตัวนี้เราก็จะได้ที่เลข สี่ เลขสี่นะครับ จากสูตรนี้เราจะได้ที่เลขสี่นะครับ อ่าเลขสี่นะอ่าบวกให้เร็วเลยนะครับถ้าจะบวกให้เร็วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสองเป็น สิบสองนะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่งนะฮะศูนย์ไม่มีไม่มีแต้มนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกนะครับเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบนะครับก็แต้มเต็มอีกนะครับแต้มเต็มอีกก็มาสาม สองครั้งเป็นหก หกบวกแปดก็ได้เท่ากับสี่นะครับอันนี้คือบวกตามสไตล์แอดนะครับแต่ถ้ารายละเอียดก็จะแจงแบบให้ เอฟ ซี นะครับก็อย่างที่ข้อมูลเคยลงให้ เอฟ ซี นะ ของเรานะครับมีหลาย generation นะครับก็ ยุค เก้าสิบ ขึ้นมาก็จะคิดไวนะฮะก็จะเรียนรู้ได้ไวแต่ถ้าท่านพี่ๆนะครับ ยุค เก้าสิบ ลงไปนะครับก็ จะค่อนข้างช้าก็ต้องธรรมดานะเพราะว่าแอดนำเสนอคนเดียวนะครับ เอฟ ซี ของเราอยู่ในหลายเจนแล้วก็ เยอะนะครับ เยอะก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะจากสูตรนี้นะฮะได้ที่สี่ สี่ก็ เรียงไปเลยสามตัวนะครับสี่บวกหนึ่งแต้มก็เป็นห้า ตัวที่สองนะครับตัวที่สามบวกหนึ่งแต้มก็เป็นหกนะครับบวกเพิ่มขึ้นไป สูตรนี้เราจะได้ สามตัว มาล่างหนึ่งตัว อ่ามาล่างหนึ่งตัวจากสามตัว หลายๆท่านก็ จะบอกว่ามันมีหลายตัวอ่า เราก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า เอฟ ซี ดูช่องของเรานะครับติดตามช่องของเรา ก็มีตัวลดต้นทุนสิครับใช่ไหมอ่าเห็นไหมครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ เอฟ ซี นะดูไว้นะครับข้อแตกต่างของตัวลดต้นทุนดับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตรนี้ แอดคำนวณมาแค่หกเจ็ดและหกแปดนะ อ่ามันจะมีลึกกว่านั้นด้วยนะครับแต่แอดจะยกตัวอย่างอย่างที่บอกหลายๆคลิปมาว่าจะยกตัวอย่างแค่ หกเจ็ดและหกแปดนะครับงวดที่สี่สิบเจ็ดถ้าเขาเดินต่อ นี่คือตรงนี้นะครับ งวดที่สี่สิบเจ็ดงวดนี้ถ้าห้าเขาเดินต่อเป็นเลข ดับล่างนะครับ ดับล่างเลขพักผ่อนเลขมายากนั่นเองเราก็ นะครับถ้าเขาทำหน้าที่ของเขา งวดนี้ ในสูตรนี้มาล่างหนึ่งตัว เราก็ ถ้าเขาเดินตามหน้าที่ของเราของเขาต่อนะครับ ก็ตัดห้าออกไปนะครับ อ่าก็ไม่เยอะใช่ไหมครับถ้าสูตรตัวนี้เขาเดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้ว ก็เหลือสี่กับหก พอเหลือสี่กับหกถ้าสูตรนี้เขาเดินอีก นะครับก็คิดแบบนี้เลยนะฮะถ้าสูตรนี้เขาเดินอีกเด่นล่างครบสองตัว ก็มีสอง สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ถ้าเขาทำตามหน้าที่มาตามสูตรก็คือตัวลดต้นทุนงวดนี้นะครับศูนย์ก็คือดับหลักสิบหลักหน่วยนั่นเอง เราก็ตัดไปแล้วแต่ในนี้ไม่มีหก ถ้าสูตรนี้เข้ามา ครบสองตัวล่างเหมือนเดิม ในนี้ไม่มีหกนะครับถ้าเขาเดินตามหน้าที่ต่อ เราก็เอาตัวนี้ไปพักอีกหนึ่งตัวเลยขอให้เขาพัก นะครับขอให้เขาพัก ดังนั้นงวดนี้ตัวที่เด่นล่าง เราก็จะได้ตัวนี้ครับผม เราก็จะได้สี่นะครับถ้าสูตรเขาเดิน ตามหน้าที่ของเขานะครับก็คือมาสี่ หกอ่าสี่ ห้า หกนี่คือตามสูตรนะ เอฟ ซี นะแต่พอเราหาตัว ลดต้นทุนมาตัดเราก็จะได้เหลือสี่ ถ้าเขามา ตามหน้าที่เขาเหมือนเดิมนะครับก็เราก็จะได้สี่นะครับ เราก็จะได้สี่เป็นตัว เด่น นะครับเป็นตัวเด่น ตัวเด่นล่างในงวดนี้นะฮะ เด่นล่างในงวดนี้นะครับ เด่น เด่นล่างนะครับ เด่นล่าง เราจะได้สี่ ขอให้เขา เดินตามหน้าที่ของเขานะครับ ก็คือมาล่างนั่นเองนะฮะ เราก็ อุ่นใจอีกหนึ่งตัว แล้วเราก็มา เทียบ กับตรงนี้นะครับ เด่นล่างนะครับขอให้เขาเดินตามหน้าที่ เราก็เอามาเทียบ ถ้าสูตรนี้เขาเดินตามหน้าที่เราก็ดูที่เป็นสี่ไว้นะครับ ดูที่เป็นสี่มันก็จะเหลือสอง สี่ สี่ สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ นะครับถ้าเขาเดินตามหน้าที่เราก็ดูตัวที่มีสี่อยู่ เราก็จะเหลืออยู่หกชุดนะครับเราก็จะเหลืออยู่หกชุด จากหกชุดนี้นะครับ เราก็ยังไม่สรุป นะเพราะว่ายังเหลืออีกหลายวันแต่ถ้าทุกสูตรเดินตามหน้าที่นะหน้าที่ของเขาที่เรามาตัดเราก็จะเหลือน้อยชุดละเหลือหกชุด จากสูตรนี้นะครับจากสูตรนี้นะ เอฟ ซี นะ อ่ามาดูประวัติกันก่อนนะครับจากสูตรนี้นะครับ จากสูตรนี้ และสูตรนี้นะครับ สูตรเด่นมาล่างนะครับ งวดงวดนี้ถ้าเขาเดินตามหน้าที่ถ้าสี่เข้ามานะครับ งวดนี้เขาจะเป็นงวดที่ ยี่สิบนะครับงวดที่ยี่สิบ ของปีหกแปดนะครับ ปีหกแปดนะครับดูประวัตินะครับ ปีหกแปดนะครับ เห็นไหมฮะถ้าเป็นสูตรตัวเด่นมันจะ ไม่ครบยี่สิบสี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ประมาณนี้แต่สูตรนี้ก็ จะเป็นงวดที่ยี่สิบถ้าเข้ามานะครับปีหกแปดนะครับ งวดที่ยี่สิบ ถ้าเข้ามาในงวดนี้นะครับ ถ้าเข้ามาในงวดนี้ ปีหกแปด นะครับงวดที่ยี่สิบ งวดที่ยี่สิบถ้าเข้ามาในงวดนี้ ยี่สิบสามงวด นะฮะก็คือ อ่า งวดนี้จะเป็นงวดที่ ยี่สิบ สิบเก้างวดยี่สิบสองนะฮะ ยี่สิบสองก็ หลุดปีนี้หลุดไปสาม สามงวดนะครับก็เหลือสิบเก้างวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบถ้าเข้ามานะครับนี่คือประวัตินะครับของสูตรเด่นมักจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสูตร ลดต้นทุนส่วนใหญ่ ยาวฮะแอดจะเอา ตัวยาวๆมาให้ เอฟ ซี เลยนะครับและก็ สำหรับสูตรนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าการจับคู่ก็คือเอาตัวซ้ายสุด ไปจับตัวขวานะครับจับไปให้ครบเลยตัวแรก แล้วก็ตัวที่สองก็จับ ไม่ต้องย้อนมาด้านหลังนะครับก็จับไปเลยมันก็จะได้ยี่สิบคู่นะครับอลองทวนจากคลิปดูนะครับ เอฟ ซี นะจากสูตรนี้ นะครับ เราก็จะได้ นะฮะหมายถึง ตรงนะครับชุดตรงก็คือ ยกตัวอย่างนะครับเอาสองไปจับสี่เป็นสอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง ศูนย์อย่างนี้นะฮะคือยังไม่ต้องคิดถึงตัวตัวลดต้นทุนนะครับถ้าจับนะครับต่อไปตัวที่สองก็เอาสี่ สี่ก็มาจับคู่กับสี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ไม่ต้องไปสี่ สองก็ได้เพราะเรากลับตัวแล้วนะครับเพราะเรากลับตัวแล้วดังนั้นความหมายที่จะบอกในตรงนี้ก็คือ เอาตัวซ้ายสุดไปจับคู่ นะครับให้ครบด้านหลังแล้วตัวที่สองก็ไล่ไปไม่ต้องย้อนมาตัวแรกนะครับตัวที่สามก็ไม่ต้องย้อนมาจับตัวที่ ตัวนี้เพราะว่าเรากลับในตัวแบบนี้เลยนะครับก็จะได้ตรงนะครับถ้าตรงก็หมายถึงยกตัวอย่างนะ สองไปจับ กับสี่ก็เป็นสอง สี่อย่างนี้คือตรงนะครับประวัติของเขาคือ ตรงนะครับคือออกนะออกอ่าออกตรงนะครับ อ่าเราจะได้ วิเคราะห์กันง่ายขึ้นนะครับ ออกตรง จากสูตรสูตรนี้นะครับ หกงวด อ่าออกตรงนะครับ ออกตัวกลับนะฮะกลับตัวนะตัวตัวกลับกลับตัวนะครับ ตัวกลับ สิบสอง งวด อ่า จากสูตรนี้นะครับจากสูตรนี้ งวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบขอให้เขาเดินต่อนะครับ เอฟ ซี นะออกตรงยกตัวอย่างนะครับจับมาสอง สี่ออกตรงนี้ หกงวด แต่ถ้าเรากลับตัวเป็นจากสอง สี่เป็นสี่ สองอย่างนี้สมมุตินะครับกลับตัวออกสิบสองงวด นะฮะส่วนใหญ่สถิติคือออกตัวกลับก็หมายถึงอย่างนี้นี่เองที่ยกตัวอย่างไปนะฮะก็วันนี้ ก็เอาตัวเด่นนะครับตัวนี้ มาฝาก เอฟ ซี แล้วเราก็มาคัดเหลืออยู่น้อยชุดแล้วก็หัวข้อก็คือแก้ไขตัวนี้ด้วยนะครับ สามครั้งนะครับจากที่แอดขีดไว้หนึ่งครั้งแก้ไขตัว หลักสิบ นะหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง จากสูตรนี้แต่ งวดนี้กระดานนี้ไม่มีผลเพราะเป็นศูนย์นะครับแก้ไขสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบคิดย้อนหลังนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะจะได้ มีการแจ้งเตือนไปที่ เอฟ ซี ในคลิปต่อๆไปถ้าชอบแนวทางการนำเสนอของทางช่องเรานะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นก็ขอขอบคุณนะครับที่ ยังติดตามกันอยู่นะครับวันนี้ ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม